สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงบทที่หกแล้ว เราก็มาทำแบบทดสอบในเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรม ไปทำข้อสอบกับครูออยเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้าน กอไก่ เป็นเรื่องเล่าด้วยถ้อยคำธรรมดา ขอไข่ เล่าสืบต่อกันมาปากต่อปาก คอควาย ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้เล่าดั้งเดิม งองู เป็นบทร้อยกอง ไม่ใช่ร้อยแก้ว อ่ะ เรามาลองทำกันดูนะคะ คุณมีเวลาให้นักศึกษาทำ สิบ วินาทีค่ะค่ะ ข้อนี้ก็เฉลยข้ององูนะคะ เป็นร้อยกอง ไม่ใช่ร้อยแก้ว เพราะอะไร ก็เพราะว่านิทานพื้นบ้านนะคะ มีลักษณะเป็นเรื่องเล่าด้วยถ้อยคำธรรมดา ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้เล่าดั้งเดิม และเล่าสืบต่อกันมาปากต่อปาก โดยส่วนมากนั้น นิทานมักจะเป็นบทร้อยแก้วนะคะ ไม่ใช่เป็นบทร้อยกองค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อใดจับคู่ของประเภทนิทานกับชื่อนิทานได้ถูกต้องนะคะ ข้อกอไก่ นิทานปรัมปรา ทิศดีทิศร้าย ข้อขอไข่ นิทานคติสอนใจ ปลาดุกรบยักษ์ ข้อคอควาย นิทานตลกขบขัน ประเภทไม่หยาบโลนนึกว่าง่าย ข้ององู นิทานเรื่องสัตว์ ประวัติความเป็นมาของช้าง คุณมีเวลาให้นักศึกษาสิบวินาทีนะคะข้อนี้ยากไหมคะ ลองทำกันดูนะคะว่าถูกไหม ค่ะ ข้อนี้นะคะก็เฉลยว่า คอควาย นิทานตลกขบขัน ประเภทไม่หยาบโลน นึกว่าง่าย เพราะว่านิทานตลกขบขันประเภทไม่หยาบโลน นึกว่าง่ายเนี่ย เป็นนิทานพื้นบ้านที่มีลักษณะคล้ายเรื่องเล่า โดยถ้อยคำธรรมดา มีคติสอนใจ ซึ่งเนื้อหาของนิทานเรื่องนึกว่าง่าย ตรงกับนิทานตลกขบขันประเภทไม่หยาบโลนค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สาม ข้อใดกล่าวถึงแก่นของเรื่องได้ถูกต้อง กอไก่ เหตุการณ์ของเรื่องอย่างคร่าวๆ ขอไข่ ภาวะแวดล้อมของตัวละครในเรื่อง คอควาย แนวคิดหลักที่ผู้เขียนกำหนดไว้ก่อนเขียนเรื่อง งองู เรื่องราวที่บอกว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน ค่ะ คุณมีเวลาให้นักศึกษาสิบวินาทีนะคะ คิดออกกันไหมเอ่ย ค่ะ เรามาดูทำสิบวินาทีเฉลยกันค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อคอควายค่ะ แนวคิดหลักที่ผู้เขียนกำหนดไว้ก่อนเขียนเรื่องค่ะ ก็เพราะว่าแก่นของเรื่องเป็นลักษณะโดยรวมของเรื่อง เป็นแนวทางในการดำเนินเรื่อง เป็นจุดมุ่งหมายของเรื่อง ซึ่งคำตอบข้อคอควายนะคะ แนวคิดหลักที่ผู้เขียนกำหนดไว้ก่อนเขียนเรื่องเป็นแก่นของเรื่องที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ส่วนที่ทำให้รู้ว่าบทความที่อ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คือส่วนใด กอไก่ค่ะ บทนำ ขอไข่ เนื้อหา ข้อควาย ส่วนสรุป งองู บทแสดงความคิดเห็น นักศึกษาคิดว่า ส่วนไหนคะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือส่วนของเนื้อหาค่ะ เพราะอะไร เพราะเนื้อหานะคะ ก็คือใจความสำคัญ ข้อความสำคัญ สาระสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจ แล้วก็ทราบถึงใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านได้ ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็เป็นการสรุป ซึ่งอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจ ใจความสำคัญของเรื่องได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำตอบนี้ต้องตอบว่าเนื้อหาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ บทร้อยกรองต่อไปนี้แสดงน้ำเสียงแบบใด ขาดเด็ด เสร็จกัน วันนี้ ไม่อะไรเท่าปลายก้อย ถึงพระอินทร์ลงมาว่าก็อย่าคอย ถึงวันทองนั้นจะถอยมาคืนดี กอไก่ ยินดี ขอไข่ ชื่นชม คอควาย โกรธเคือง งองู อาฆาตแค้น นักศึกษาลองทำดูนะคะ ข้อนี้ บทร้อยกรองข้อนี้นะคะ แสดงน้ำเสียงแบบใด ค่ะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือข้ององูนะคะ อาฆาตแค้น เพราะอะไร ค่ะ ก็เพราะว่าจากบทร้อยกรองด้านบนนั้นนะคะ แสดงถึงความรู้สึกทั้งเสียใจ ทั้งโกรธแค้น ตัดขาด แล้วก็ไม่เหลือเยื่อใย ซึ่งมากกว่าคำแค่โกรธเคืองนะคะ ความรู้สึกโกรธเคืองนะคะ ก็อาจจะหายได้นะคะ ข้อนี้นะคะจึงตอบว่าอาฆาตแค้นที่ความรู้สึกนั้นนะคะ รุนแรงมากกว่าคำว่าโกรธเคืองค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อสำหรับการทำข้อสอบของในเรื่องวรรณกรรม แล้วก็ในวรรณคดีนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ สำหรับบทต่อไปนะคะ เป็นเรื่องอะไรก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ